อื้อหือ คั่วกบค่ะ อืม แซ่บ มาเด้อค่ะ กินคั่วกบนำกันค่ะทุกคน อืม
พี่น้อง มื้อนี้หน่อยจะมาคั่วกบสู่พี่สู่น้องกินค่ะพี่น้องค่ะ มาเบิ่งนำกันค่ะว่าหน่อยเฮ็ดแนวใดค่ะ คั่วกบคั่วง่ายๆค่ะ อันนี้ก็จะเป็นผักบักพริกหลอค่ะ แล้วก็จะเป็นต้นหอมที่หน่อยหั่นแล้วค่ะ แล้วก็จะเป็นผักชีลาวค่ะ ผักเคียงเคียงของเขา อันนี้ก็จะเป็นบักพริก บักพริกสดค่ะ นี่ก็จะเป็นตะไคร้ค่ะ จะเป็นหัวฉิงไคเนาะ จะเป็นตะไคร้สดค่ะ แล้วเอามาโขลกค่ะ มาตำใส่กับบักพริกสดจ้ะพี่น้องค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบักพริกสดกับตะไคร้ตำใส่กันค่ะ ตำให้หยาบๆค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือตำหยาบแล้วค่ะ ตำหยาบแล้วก็จะประมาณนี้เนาะค่ะ
เอาใส่กับกบที่ฟัก
นี่ก็นี่ก็เอามาตักใส่กบเลยค่ะพี่น้องค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นกบที่ฟักแล้วนะคะเนาะ
จ้ะเอามาตักใส่กบ กบอันนี้คือแบบว่าสับเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องค่ะ สับเองเลยค่ะ สับเรียบร้อยได้กบมาค่ะ จ้า บาดนี้ก็ค้างหม้อเลยค่ะพี่น้องค่ะ ค้างหม้อแล้วก็เราก็ให้น้ำเขาเดือดหน่อยนึง แล้วก็เอากบที่ฟักแล้วกับตะไคร้ที่โขลกใส่กันกับพริกค่ะ เอาใส่หม้อเลยค่ะ ก็รอแป๊บหนึ่งค่ะ อย่าฟ้าวคนกบ เดี๋ยวกบจะคาวค่ะ เดี๋ยวจะกินบ่ได้ ก็ค่อยคลิกๆเขาออกเนาะ ให้กบแตกออก แต่อย่าฟ้าวคน ถ้าคนมันสิบ่แซ่บค่ะ มันสิมีกลิ่นคาว รอให้เขาเซตตัวก่อนค่ะ ค่อยๆเฮ็ดเอาค่ะ เราก็บ่ต้องใส่น้ำหลายค่ะทุกคนค่ะ บ่ต้องใส่น้ำหลาย นี่ก็สิเป็นน้ำเอาเจาะจักหน่อยค่ะ อันนี้คือเริ่มเซตตัวแล้วค่ะ กบเริ่มสุกแล้วจักหน่อย เราก็เฮ็ด เฮ็ดจนกว่าเขาจะสุก จนกว่าเราจะพอใจค่ะว่า เออ กบสุกแล้วจั่งสามารถกินได้ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็กบก็สุกแล้วค่ะ คั่วกบค่ะ ก็ปรุงเครื่องเลยค่ะ ใส่น้ำปลา อันนี้ก็จะเป็นปลาร้า แล้วก็เป็นผงนัวค่ะพี่น้องค่ะ เอาตามใจชอบเลยค่ะ ชิมเบิ่งนัวบ่นัวเราก็จั่งปรุงได้อีกค่ะพี่น้องค่ะ แล้วแต่รสชาติชอบแบบใดค่ะ ปรุงได้เลยค่ะ ค่ะ ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะพี่น้องค่ะ นี่คือกบสุกแล้วค่ะ
ค่ะ
จ้า อันนี้ก็จะเป็นผักไทรเนาะ ยอดผักไทรค่ะ ใส่ เขาจะได้แซ่บกลมกล่อมลงไปค่ะ พี่น้องค่ะ ขาดผักไทรบ่ได้ อันนี้ก็จะเป็นผักชีลาวค่ะ ผักชีลาวที่เตรียมไว้ค่ะ ผักชีลาวแล้วก็ต้นหอมที่หั่นไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ จ้าโรยพริกลงไปเลยค่ะ อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมทานค่ะ
คั่วกบ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าคั่วกบ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องพบกับหน่อยจร้าพานัว Channel ค่ะ พี่น้องค่ะ มื้อนี้กินคั่วกบค่ะ มื้อนี้หน่อยได้กบมาค่ะ ก็เลยได้มาคั่ว คั่วใส่ผักบัวผักชีผักชีลาวเฮาเนาะใส่บักพริกหลอ ผักเคียงเคียงก็จะเป็น ผักไทรค่ะผักไทรบ้านเฮาเนาะผักผักไทรขี้นกบักเขือสองหน่วยสามหน่วยแล้วก็ข้าวเหนียวค่ะ อันนี้ก็จะเป็นข้าวเหนียว อ้าหิวข้าวแรง ได้กบมาค่ะ อื้อหือ คั่วกบค่ะ อื้อหือ แซ่บ มาเด้อค่ะ กินคั่วกบนำกันค่ะทุกคน อืม แซ่บ ผักไทรขมอำลำ อืม แซ่บ คั่วกบ อืม ฝนตกแรง ฝักมุ่นๆค่ะ ฝักมนๆอืม อืม กระดูกกับฟักไปนำกันเลยค่ะอืม รถเขาเจ้า มาจอดอยู่หน้าบ้าน <laughs> บ่รู้จักเขาเจ้า อืม พู้นน่ะคำใหญ่ๆเลยค่ะพี่น้องค่ะ อืม อืม ข้าวเหนียวติดมือ อืม แซ่บ อืม แมวฮ้องหาลูก อืม แซ่บแรง ใส่
บักพริกเหรอ อืม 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 แกงแบบว่า อ่อมแบบลาวๆนะคะพี่น้องค่ะ คั่วแบบลาวๆคั่วกบ อืม อืม คำใหญ่ๆ อืม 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 ร้อน อืม ร้อนแล้วก็เผ็ด แบบว่า อั่น คั่วกบเขาร้อนอยู่แล้วไง แล้วก็กัดบักพริกโดดไปเมื่อกี้นี่ อืม เผ็ดแรง อืม เทิงเผ็ดเทิงร้อน อืม อืม เขาเจ้าขี่รถมาจอดถามอิหยังบุล่ะ คือคำเขาคือเขาเลยพี่น้องคะ พี่น้องคะคลิปนี้ก็อิ่มแล้วล่ะค่ะ คั่วกบค่ะสิย่างแซ่บเลยค่ะ ได้กบมา คั่ว เฮ็ดตามในคลิปเลยค่ะ สูตรไผสูตรมันเนาะ ใส่ผักไส่นี่โอ้แซ่บเข้ากันแรงข้าวเหนียวเหลืออยู่ ข้าวเหนียวเหลืออยู่ส่ำนี้ เอาไว้ให้กินหลังไมค์ค่ะพี่น้องค่ะ เขาเจ้าขี่รถ มาบึ้นใส่อยู่หน้าบ้านเนาะ มาถามอิหยังบุล่ะ บ่รู้เรื่องคือกัน พี่น้องคะคลิปนี้เราจะต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ